สวัสดีนะครับ วันนี้แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างสมรักนะครับจะปะทะกับเชคลินเซครับคู่นี้ไปชกกันถึงสหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียเลยนะครับ วันที่ปะทะกันก็วันที่สองมีนาครับปีสองพันสิบสามปีนั้นสมรักสี่สิบปีแล้วครับ มาเทียบสัดส่วนอายุครับลินเซเพิ่งอายุยี่สิบเก้านะครับสูงห้าฟุตสิบเอ็ดนิ้วครับหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเซน ชกกันในเวทหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์นะครับ หรือเจ็ดสิบสองกิโลกรัมครับ มาดูกันครับสมรักในวัยสี่สิบยังจะผิวอยู่หรือไม่ครับ นี่ครับสมรักลินเซนี่ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับเป็นอดีตแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยนะครับลินเซ ไม่ธรรมดาครับเป็นมวยนะครับตัวนี้ เตะขาไปครับสมรัก ก็ นี่ครับ มากับทีมงานครับมีเลิศศิลาชุมแพมาด้วยนะครับชุมแพทัวร์เตะขาขึ้นมาครับลินเซ อาวุธค่อนข้างหนักครับของเขาหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ธรรมชาติครับของเรานี่เบ่งขึ้นไปครับปล่อยๆครับสมรัก อายุสี่สิบแล้วครับทำน้ำหนักก็ไม่ไหวแล้วครับ ต้องปล่อยขึ้นไปเจอฝรั่งครับมาดูครับเตะขาไปครับสมรัก ขยับอยู่ครับเตะขาขึ้นมาลินเซ
Trying a fast combination.
ยังไงครับสมรักก็กาดสบายๆครับ ถีบมาครับลินเซ
In the office, you know, he's
ขยับขยับเตะขาไปครับสมรักยกบังได้ <coughs> ถีบยันมาไม่โดนครับ ขยับเข้าไปครับสมรักต่อยขวาตรงไปครับหมัดนี้
Somrak to come in.
โดนไปปลายหมัดนะครับ
He's gonna have to get off first.
เตะขาไปครับเจอหมัดโต้ขึ้นมาครับหมัดเขาหนักมากนะครับไปประมาทล้อเล่นไม่ได้ครับ จะสังเกตครับสมรักเขาจะระยะรักษาระยะห่างตลอดครับ ดูกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อของเขาสิครับ มีแต่กล้ามเนื้อทั้งนั้นนะครับรุ่นนี้หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์แบบธรรมชาติครับ สมรักก็ยิ้มครับ ต่อยหนึ่งสองไปไม่โดนครับลินเซ สมรักก็โผล่เข้ากอดแล้วก็ยิ้มครับ นี่ครับมีรอยยิ้มที่กวนหัวใจที่สุดครับสมรักคำสิงห์ ขยับเดินครับเตะขวาไปไม่โดนครับลินเซฉากมา ลินเซนี่เป็นเลยนะครับเตะขาไปครับลินเซ ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวครับเก่งด้วยครับลินเซเตะขาขึ้นมา ขยับ ยังไงครับ สมรักค่อยๆขยับมาทางซ้ายมือครับ
Giving a lot of respect to Somrak.
ต่อยหมัดไปครับลินเซสมรักก็ดึงออกมา ขยับเดินต่อครับ
As we know, Somrak only takes one punch, and he'll
ถีบยันหน้าขาไว้
down on it. He'll, he'll do the Pacquiao.
ยังไงครับเตะซ้ายหน้าไปครับลินเซเป็นเลยนะครับทูแข้งซ้ายหน้าของของเขาครับ นี่ครับมาดูความอัจฉริยะของฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกกันครับสมรักคำสิงห์
He said it was just an honor to fight
ต่อยมาลูกนี้ก้มหลบแล้วครับการหมัดครับ แล้วก็ยิ้มครับสมรัก เป็นมวยไทยสามยกนะครับนี่ครับฉากออกซ้ายเตะขวาครับ เป็นเลยนะครับตอนฉากออกมาแล้วก็เตะขวาเตะขาล่างมาอีกครับลินเซ
To make a big name
ยับไปครับลินเซ
Bangkok tonight with this fight.
ยังไงครับสมรักขยับมา เตะซ้ายไปครับลินเซยังไม่ได้ออกอาวุธครับสมรัก ถีบยันไว้ ยับไปครับเตะมาไม่โดนครับ ลินเซถอยออกทันครับยับไปแล้วเข้าซ้ายครับลินเซ ถีบยันหน้าขาไว้ ฉากมาแล้วก็เตะขวาครับ เนี่ยครับฉากซ้ายเตะขวาทำได้ดีครับยกนี้เขาค่อนข้างทำได้ดีเลยครับสำหรับลินเซมาดูภาพช้าเตะขามาอันนี้ยกบังได้ครับ
He's just he's not
แล้วหลังจากนั้นนะครับ
pushing himself. He's not throwing a lot of technique.
ยังไงครับตอนนี้ครับ ต่อยหนึ่งสองไปไม่โดนฮุกไปก็โดนไปปลายครับ
I think he's gonna come up
สมรักก็ยิ้มครับ
to put out his axe and start
เดี๋ยวมาดูกันต่อในยกที่สองเลยครับ
a little bit more.
ยกนี้ เป็นยังไงครับ ขยับเดินต่อครับลินเซ เตะขวาไปครับแล้วก็พับคาไว้สวยครับลูกนี้โหโดนแทงขวามาครับกระเด้งเลยนะครับสมรัก นี่ครับเวทน้ำหนักมีผลมากครับต่ออาวุธ เตะขาไปครับ ยกบังได้สมรัก เปลี่ยนการ์ดออกเลยครับ ยังไงครับติดเชือกนี่ครับสไตล์สมรักจะหลังพิงเชือกนะครับแล้วก็ถีบยันไว้เสียหลักไปครับลินเซ
He's now starting to press, starting to press the fight right now.
ขยับเดินต่อครับลินเซ ยังไงครับหยับไปสมรักนี่ต่อยข้างเชือกเก่งมากนะครับใช้เชือกช่วยครับเด้งเข้าเด้งออกตัดลำตัวไป เดี๋ยวเจอลูกถีบมาลินเซ ขยับขยับถีบไป รักก็เตะขวาครับนี่ครับเนื้อครับดอกนี้ จะต่อยขวามาสมรักก็ถอยออกมา
Throwing more combinations.
ขยับเดินต่อครับลินเซ ลินเซนี่เป็นชาว สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ต่อยที่อเมริกาด้วยครับไฟนี้ เตะขวาไว้ครับสมรัก กระชากมา ต่อยหนึ่งสองล่างสลับบนและแข้งขวามาครับ แต่สมรักเอาแขนกันได้ เปลี่ยนการแล้วครับสมรัก ต่อยสบายสบายครับหลังพิงเชือก เตะขวาไว้ยกบังได้สมรัก เตะขวาไปครับเนี่ยครับได้ครับ ยกนี้เราออกแข้งเข้าเป้าหลายดอกนะครับสมรัก ยังไงถีบยันหน้าขาไว้แล้วฉากออกมา ลินเซก็เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ ขยับขยับเตะขาไปครับลินเซ เตะขาประสานแข้งกันไปครับ ขยับเดินต่อครับ ลินเซก็เบียดเข้าไปครับต้องใช้ร่างกายที่สดกว่าฟิตกว่าเบียดเข้าไปครับ ยับลำตัวไปสมสมรักจะบวกศอกครับตะกี้ยังไม่โดนจะศอกกลับก็ยังไม่ได้ครับจังหวะมันยังไม่ได้ แล้วก็ยิ้มครับ ตั้งขาขึ้นมาครับยังไง ผมแตะแตะวัดระยะไว้ครับลินเซถีบยันไว้ถีบยันหน้าขาขึ้นมาสมรัก ก็ขยับถอยออกมาครับลินเซ สมรักก็เดินเข้าหาครับตอนนี้เตะขวาไปครับลูกนี้ได้เต็มชายโครงครับ
Against a fighter
อย่างไงลินเซ
responsibility.
ออกไม่ออกครับเตะซ้ายหน้าไปไม่โดนเจอเตะตูดมาครับ
Moving
ถีบยันไว้ครับสมรัก
his footwork up good, and uh, Somlak is
นี่ครับเลือดศิลาแสงเทียนน้อยครับมาเชียร์ครับเตะขวาไปครับสมรัก มาเชียร์ลูกพี่ครับเลือดศิลาชุมแพทัวร์นะครับปลาไหลไซสเก็ต สไตล์ก็ละไม้คล้ายคลึงสมรักครับเตะขาไปลินเตะตัดลำตัวมาเจอเตะขาขึ้นไปเตะขาขึ้นมายกบังได้สมรัก เนี่ยครับแล้วก็โยกตามจังหวะครับ หางพิงเชือกนะครับสมรัก เข้ามาก็กันแขนแล้วก็แทงขวาแล้วก็ดันออกไป หมดในยกที่สองครับยกนี้ก็เราก็ทำขึ้นมาได้ดีครับ นี่ครับ ต้องมาดูกันต่อในยกสุดท้ายครับ เป็นมวยไทยสามยกนะครับ ยกนี้ครับ ถ้าพูดกันตามตรงยกหนึ่งเขาได้ยกสองเราได้ครับยกสามก็ชิงดำครับเตะขาไปลินเซ เตะมาหลุดครับเจอเตะตูดไปสมรัก ยังไงครับถีบยันไว้สมรัก ยังไงครับขยับอยู่เจอจระเข้ฟาดหางครับ โดนเฉียวๆครับ จะยักเงี่ยงก็นี่ครับโหยจังหวะเขาจะล้มครับเกี่ยวคอสมรักล้มล้มไปทั้งคู่ครับน้ำหนักตัวทิ้งลงไปครับ เตะขาไปครับลินเซไม่โดนสมรักก็พิงเชือกเหมือนเดิมครับ สไตล์ก็ชิวๆครับ ยกขาขึ้นมาถีบหน้าขาไว้ พยายามจะต่อยแล้วเตะขาไปครับสมรัก
I I don't understand his strategy.
แล้วก็หลังพิงเชือกเหมือนเดิม
You know, waiting too long.
ต่อยล่างสลับบนมายังไม่โดนครับลินเซเตะขาไปก็ยกบังได้สมรัก เตะขามายกบังเตะขวาขึ้นไป เตะมาถีบหน้าขาสมรักก็ฉากมา ก็มองครับมองที่ตาครับจระเข้ฟัดหางลูกนี้ก็ติดแขนครับแล้วโดนเตะตูดไปครับ นี่ครับทางเลือดศิลากับแสงทินน้อยก็ ดีใจครับลูกนี้ เจ้าจระเข้ฟาดหางไม่โดนครับลินเซ ขยับปั๊บตัดลำตัวไปลินเซ สมรักก็ฉากมาครับแล้วก็ใช้การมวยสมัครเล่น ฮุกซ้ายไป เดินเข้าหาครับ ขยับเดินต่อสมรักเตะขวาไปครับเตะขวาแล้วพับคาไว้ ก็ได้ครับลูกนี้ ขยับเดินต่อสมรักคำสิงห์ ถอยเป็นฝ่ายถอยแล้วครับลินเซก็เดินเข้าหา เตะขาไปสมรัก ยังไงครับหลังพิงเชือกอยู่เตะขาไปเบาๆครับเตะขวามาแล้วพับคาไว้สมรัก ก็ดันออกไป ขยับเดินต่อ ลินเซเตะมาไม่โดนครับลินเซ
Fast counterattack.
สมรักก็หลังพิงเชือกเหมือนเดิม ยังไงครับเตะมายกบังได้สมรักเป็นมวยที่เก็บอาวุธเก่งนะครับสมรัก แกยกกันยกบังแข้งเก่งมากครับจะเตะเข้าแกนี่ยากนะครับกระโดดเข่าไปครับ ตั้งกำแพงไว้สมรักแล้วยันออกไป ยังไงครับ ลูกหุ่นแกนี่เหมือนพวกมวยรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับลินเซเตะขวาไปอีกครับ ส่วนบนนี่หนาปึกเลยครับ แต่ขาน่องขาเรียวเล็กครับลินเซ
You know, he has a lot of
ดักแทงซ้ายไปครับสมรักสวยครับลูกนี้จังหวะเขาจะเดินเข้ามา แล้วก็หลังพิงเชือก เข้าในประกบในนะครับ อุ้มเข้าเชือกครับสมรัก ก็เหลืออีกสิบกว่าวิของยกสุดท้ายนะครับ มาดูกัน ยังไงครับ ขยับเดินเข้าหาครับถีบยันไว้ลินเซ สมรักก็พิงเชือกเตะขาไปเจอเตะขาขึ้นมา ก็หมดยกครับ ยกนี้ก็ ค่อนข้างจะเบียดนะครับ แต่เหลื่อมๆไปทางสมรักครับ มาดูภาพช้านี่ครับจังหวะนี้ที่จะจระเข้ฟาดหางครับลินเซ ติดแขนนะครับแล้วสมรักก็เตะตูดไปครับ <laughs> แล้วก็ยิ้มครับสมรัก ดูอีกมุมหนึ่งครับ หมุนนับจระเข้ฟาดหางสมรักรู้ทันนะครับ ยกแขนกับ ตั้งยกบังไว้ครับ แล้วก็เตะตูดไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในมาณที่นี้ด้วยครับ มารอดูการชูมือครับ ใครเป็นฝ่ายชนะ ก็ลินเซครับ สมรักทำหน้าเหลอเลยนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะแพ้ครับ ก็มั่นใจนะครับว่ายกสองยกสามทำได้ครับ สมรัก แต่ธรรมดาครับไปต่อยบ้านเขา แล้วถ้าจะชนะต้องทำให้ขาดให้เห็นชัดนะครับ เนี่ยพี่เลี้ยงทางฝั่งลินเซก็เข้ามาครับ ก็ชูมือให้ทางสมรักไปครับ พี่เลี้ยงลินเซ ก็จบกันไปแล้วครับ
And it never happened.
ครบเครื่องจบที่นี่ที่เดียว แอท พี เค สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ บอกว่าแสนเชิงสองหมัดแนะนำมามีโปรโมชั่นให้เลือกสรรกันมากมาย แอท พี เค สองสี่ อย่าลืมแอดไปนะครับ